สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนกันเล่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการจับม้าส่งราชวังนะครับ เพราะว่ามันเป็นการหาเงินที่ดีอีกทางหนึ่งของ Black Desert นะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงเวลากิจกรรมทำให้วิ่งเวลม้าได้เร็วขึ้น อ่ะเรามาดูของที่ต้องใช้ในการจับม้านะครับ ก็จะมีเชือกแล้วก็น้ำตาลทรายดิบนะครับ น้ำตาลทรายดิบเนี่ยเราสามารถทำได้โดยเอาน้ำมาบวกกับน้ำตาลทรายดิบนะครับ ก็จะได้เป็นก้อนน้ำตาลทรายดิบที่ใช้ให้ม้ากิน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเพื่อนๆเนี่ยจะวิ่งม้าแบบไหน ก็คือมันจะมีวิ่งม้าแบบกลุ่ม แล้วก็วิ่งม้าแบบเดี่ยว วิ่งม้าแบบกลุ่มเนี่ยก็จะได้เป็นเวลม้าสี่ตัวพร้อมกัน แต่จะช้ากว่าการวิ่งม้าตัวเดียวนะครับ วิ่งม้าตัวเดียวก็จะเป็นการที่เราแบบว่าขึ้นไปขี่บนม้าตัวเดียวแล้วก็ขี่ไปเลย วิ่งม้าแบบกลุ่มเนี่ยเราจะต้องมาซื้อรถม้านะครับ ซึ่งเราต้องมาหา เอ็น พี ซี คอกม้าของแต่ละเมืองจะมี เอ็น พี ซี อยู่ ให้เราเข้ามาแล้วก็มาซื้อรถม้า ผมแนะนำให้เป็นรถม้าขนสัมภาระเก่านะ เพราะว่ามันจะมีความเร็วที่เร็วกว่าใบรถม้าตัวอื่น แล้วก็เชือกก็สามารถซื้อได้กับ เอ็น พี ซี ที่คอกม้าเหมือนกัน ต่อไปเรามาดูน้ำกับน้ำตาลทรายดิบกันเลยนะครับ ให้กดไปตรงแว่นขยายนะ แล้วก็ไปตรงอาหาร มันจะนำทางเราไปซื้อวัตถุดิบ ก็ให้เราวิ่งตามลูกศรไปเลยนะครับ โอเคครับผม หลังจากที่เรา mark แล้วก็มาถึงตรงที่เราซื้อของนะครับ ให้เราเข้าไปคุยแล้วก็ไปซื้อของได้เลย อัตราส่วนจะอยู่ที่ สิบต่อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายดิบสิบ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งนะครับ ให้เราซื้อน้ำตาลทรายดิบเนี่ย ตามจำนวนที่เราต้องการจะไปจับม้าได้เลยครับ อย่างที่ผมอธิบายไว้ตอนแรก ผมแนะนำนะว่าให้ทำก้อนน้ำตาลทรายดิบเนี่ยเผื่อๆไว้ด้วยก็ดีเหมือนกัน เผื่อเวลาเราจับพลาดหรือว่าให้อาหารมันพลาดอะไรเงี้ย เราจะได้มีสำรองไว้ใช้ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็กด L ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปตรงที่หลอมนะครับ แล้วก็เอาวัตถุดิบพวกนี้ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ทำการหลอม โอเคครับผม หลังจากที่เราทำการหลอมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ก้อนน้ำตาลทรายดิบออกมา โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตรงจุดจับม้ากันเลยนะครับ โอเคครับผม หลังจากที่เราเตรียมของจับม้าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปหาจุดจับม้าได้เลยนะครับ ซึ่งจุดแรกที่ผมแนะนำนะ จะเป็นจุดตรงนี้เลยนะครับ ทางด้านซ้ายมือของไฮเดล ตรงทางโค้งตรงเนี้ยมันจะมีม้าประมาณตัวถึงสองตัวนะครับ ให้เราไปดูตรงนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีนะ ก็เราก็จะไปไกลหน่อยแต่ตรงเนี้ย แต่อันเนี้ยการันตีว่ามีแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงกิจกรรมนะ มันจะมีแน่นอนตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันเลย โอเคครับผมเมื่อเรามาถึงจุดตรงนี้นะก็ให้เราหาม้านะถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆเราก็ต้องไปจุดที่สองเพราะว่า ช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยเป็นช่วงกิจกรรมพอดีเลยทำให้ทุกคนหันมาจับม้าส่งราชวังกันหมดนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงจุดที่สองเลยนะครับ จุดที่สองของผมนี่น่าจะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นเลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราขี่ม้ามานะครับตรงนี้ใกล้จะถึงแล้วนะ โอเคครับตอนนี้มีม้าอยู่สามตัวนะครับตรงนี้ก็ให้เราเลือกดู ม้านะครับ อ่ามีแต่ตรงนี้มีแต่ม้าเทียน้อยๆนะ เดี๋ยวผมขอดูม้าตัวนี้แป๊บนะ อืม โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะจับไปให้หมดเลยนะตรงนี้เดี๋ยวจะมาจับ ไปให้หมดเลย ขั้นแรกนะครับก่อนจับแล้วก็เอาคลิกขวาที่เชือกนะ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็รอแบบว่ากดคลิกซ้าย แล้วกด spacebar ให้ตรงนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปนะ แล้วพอมันพยศอ่ะค่อยกด spacebar ย้ำๆนะครับ โอเคครับผมต้องสู้กับมันอย่างนี้นะแล้วพอมาถึงตัวตรงเนี้ยให้กด เอฟ ห้า นะ มันจะทำการให้เราเอาป้อนน้ำก้อนน้ำตาลทรายดิบให้มันกิน ผมแนะนำนะให้ป้อนประมาณ สามถึงห้า ก้อนเนาะต่อตัว หลังจากที่เราป้อนก้อนน้ำตาลทรายดิบให้มันกินเสร็จปุ๊บเราก็สามารถขึ้นขี่ได้เลยนะ อ่าอันนี้ถือว่าจับล้มเหลวนะครับมันพยศต้องรอจับอีกที โอเคผมจะจับอีกรอบนะ แปลว่าครั้งต่อไปผมต้องป้อนก้อนน้ำตาลทรายดิบเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เดินเข้าไปหามัน นี่แหละครับที่ผมให้ทำก้อนน้ำตาลทรายดิบกับซื้อเชือกมาเพื่อเผื่อเนี่ยเผื่อเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยจะได้แบบว่ามีไว้สำรองจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นดูอีกทีนึง โอเคตัวนี้เราขึ้นได้นะครับ แต่เราจะทำการเอาม้าเนี่ยม้าที่เราจับได้เนี่ยแต่ละตัวนะ เวลาเราจับได้ปุ๊บให้เราขี่ม้าตัวหลักของเราแล้วก็เอานำทางตัวเนี้ยไปเข้าคอกที่ใกล้ที่สุดคอกม้า อย่างผมเนี่ยคอกม้าที่ใกล้ที่สุดตอนนี้ก็จะประมาณตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปตรงนี้นะทางด้านซ้ายมือนะ จะใกล้ที่สุดระหว่างตรงนี้ โอเคครับผมหลังจากตอนนี้ก็ให้เราสปีดม้าตัวหลักเราไปได้เลยนะหรือว่าจะขี่ช้าๆรอมันก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเราพอเวลาไปถึงตรงคอกอ่ะเราก็ต้องจะต้องยืนรอมันอยู่ดีเพื่อที่จะเอามันเข้าคอกม้า โอเคผมขอสปีดเลยแล้วกัน โอเคครับผมเราตอนนี้เราก็มาถึงคอกม้าเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วเราก็ รอม้าของเราที่เราจับตัวเมื่อกี้รอมันเดินมา รอสักครู่นะ โอเคมันวาร์ปมาแล้วแล้วก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ แล้วก็ไปตรงคอกม้า มันจะมีนี่เห็นปะมันจะให้ขึ้นกดคลิกซ้ายเพื่อลงทะเบียนก็ให้เรากดคลิกซ้ายไปเลยแล้วก็ให้เราตั้งชื่อมัน โอเคครับผมม้าที่ผมจับมาได้เนี่ยจะเป็นม้าเวลสี่ ม้ารุ่นที่สี่ แต่ผมจะทำการขนย้ายนะขนย้ายไปไว้ที่เมืองไฮเดลเพราะว่าผมจะไปปั๊มเวลม้าที่นู่น โอเคครับผมก็ส่งไปไฮเดลได้เลย จะใช้ค่าส่งที่หนึ่งแสนนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีงบเนี่ยก็สามารถ ซื้อคอก อ่าซื้ออันนี้ได้เลย รถม้าที่นี่ได้แล้วก็วิ่งจากนี่ไปไฮเดลก็ได้หรือว่าจะวิ่งเวลม้าแถวนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยมาส่งราชวัง ไอ้คอกม้าตรงนี้ โอเคเอางี้ดีกว่าในเมื่อตรงนี้มันเก็บม้าได้สามตัว ผมจะไปจับมายัดให้ที่นี่ให้หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อรถม้าที่นี่แล้วก็ขี่ไปไฮเดลเพื่อทำการปั๊มเวลแล้วผมจะส่ง ม้าตัวหลักผมเนี่ยไปไว้ไฮเดลก่อน โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเจอกันตอนผมจับม้าครบสามตัวนะ โอเคครับผมเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้ตรงสถานที่ตรงเมื่อกี้มันไม่สามารถ ใส่รถม้าได้เพราะว่ามันใส่ม้าได้แค่สามตัวแล้วคราวนี้พอผมจะใส่รถม้าไปด้วยเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นสี่ มันผมเลยทำการส่งให้ขนส่งม้ามาที่กาน่าแล้วก็ ซื้อช่องฟาร์มม้าที่กาน่าเนี่ยเพิ่ม ทำให้มีช่องเพิ่มในการใส่ม้า เดี๋ยวตอนนี้ผมจะรอ ม้ามาถึงแล้วก็รถม้าที่ผมบอกเมื่อกี้ ที่ไอ้ตรงที่ไปซื้อตรงร้านค้าเนี่ยตรงไฮเดลอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถซื้อได้นะแต่จำนวนอะจำนวนในการใส่ช่องม้ามันไม่พอ อ่ารถม้าเนี่ยจะใส่ได้แค่หนึ่งหนึ่งช่องแล้วก็ รถม้าบอบบางใส่ได้สองอันนี้ใส่ได้หนึ่งได้หนึ่งตัว ทางที่ดีก็มาซื้อที่ตลาดก็ได้นะครับ พิมพ์ว่ารถ รถม้า มันจะมีใบเนี่ยใบขายรถม้าอยู่ ถ้าเกิดเป็น ช่วงที่มันไม่ใช่ช่วงกิจกรรมเนี่ยให้มาซื้อ รถม้าทำฟาร์มนี้ก็ได้นะครับหรือไม่ก็รถม้าการค้าส่วนใหญ่รถม้าการค้าเนี่ยจะใส่ได้สี่ตัว แต่เนื่องจากว่าผมมาซื้อเนี่ยมันไม่พอนะผมก็เลยต้องมาซื้อของรถม้ากลุ่มการค้าเอา แล้วผมก็ได้ลงอ่าลงทะเบียนไปละ ก็ตรงนี้ ถ้าเกิดม้ามาถึงเนี่ยก็กดไปที่เชื่อมต่อเนี่ยสามารถใส่ได้สี่ตัว แต่เดี๋ยวตอนนี้ผมรออีกสามอีกสองตัวตัวละเก้าวิห้าวิ โอเคมาละเหลืออีกตัวสุดท้าย โอเคเมื่อเรามีม้าครบอยู่ในคอกเดียวกันแล้วแล้วก็กดไปที่รถม้า แล้วกดที่เชื่อมต่อรถม้านะครับแล้วก็ คลิกม้าเข้าใส่ได้เลยคลิกซ้ายใส่ได้เลยมันจะเป็น ลูกศรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสัญลักษณ์เชื่อม หลังจากนั้นก็กดปิดแล้วก็ กดค้นหารถม้าเอาม้าเอาม้าตัวปัจจุบันของเราใส่ไปในคอกก่อนแล้วก็กดไปที่รถม้าแล้วก็ค้นหา เดี๋ยวตัวนี้ผมจะส่ง ไปที่ไฮเดลก่อนแล้วกัน โอเค หลังจากนั้นให้เราขึ้นรถม้าเลยครับ แล้วก็ให้เราอ่ะขี่รถขี่ม้าขี่รถม้านะไปที่ไหนก็ได้ เพราะว่าการทุกๆการเดินทางเนี่ยมันจะทำให้เราได้เวลของม้า แต่ผมจะให้มันไปที่ไฮเดล เพราะระยะทางผมจะไป เผื่อมันเป็นเวลสิบห้าที่ตรงนี้ก็จะได้ขายม้าที่นี่เลย ไม่ใช่ขายม้าสิ ส่งม้า ราชวัง จับม้าส่งราชวัง พูดซะล่อแหลมเชียว โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมีเวลบอกอยู่ มีเวลสี่ เวลหนึ่ง แล้วก็เวลสาม เราสามารถกดตัว P แล้วก็ดูตรงนี้ได้เลย ข้อดีของการแบบ ขี่ม้าเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย มันจะทำให้ทุกตัวเวลเท่าพอๆกันเวลเท่ากัน แต่อาจจะเวลช้ากว่าการขี่ม้าตัวเดียวนะ แล้วก็ผมแนะนำนะ ถ้าเกิด ใครที่แบบว่ารีบๆอยู่ก็มาซื้อตรงนี้ พิมพ์ไปว่าน้ำยาฝึกสัตว์ มันจะเป็นน้ำยา elixir น้ำยาฝึกสัตว์ตรงนี้ มันจะทำให้ สัตว์เนี่ยมีเขาเรียกว่ารับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นทำให้เวลเร็ว เร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ก็ปล่อยให้มันวิ่ง auto อย่างเงี้ยไปได้เลยครับ ก็คือ mark เส้นทางแล้วก็กดตัว T นะ ให้มันวิ่ง auto ไปเลย โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ม้าผมเวลสิบห้าทุกตัวนะ โอเคครับผม หลังจากที่ผมปล่อยให้ม้าวิ่งเวลนะครับ ตอนนี้ ม้าของผมเนี่ยทั้งสามตัวก็ได้มาถึงเวลสิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ให้เรานำม้าเข้าคอกได้เลยนะครับ เข้าคอกม้ากับ คนดูแล แล้วก็เข้ามานะครับ แล้วก็ ฝากรถม้า แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ติ๊กที่รถม้า แล้วก็ ตรงคำว่าเชื่อมรถม้านะครับ ให้ยกเลิกการเชื่อมทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นให้เราติ๊กตรงนี้ครับ มันจะมี อ่า นี่ครับ จัดม้าส่งราชวัง ให้เราคลิกส่งได้เลยนะครับ เราจะได้ตัวประมาณสองล้านนะครับ โอเคครับผมจากที่ผมดูนะครับ จากสามตัวที่ผมได้นะ ได้ประมาณประมาณห้าล้านนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ใครที่ทำม้าเยอะๆนะครับ ก็คือส่งไปจับม้ามาเยอะๆ แล้วก็เอาม้ามาเก็บไว้ หรือว่า ให้เราซื้อจากตลาดก็ได้นะครับ
Full of fine horses.
อย่างตลาดม้าอย่างเงี้ย ให้เราดูตรงเลเวลตรงเนี้ย ราคาไม่เกินหนึ่งล้านบาท ไม่เกินหนึ่งล้าน silver นะครับ ก็คือให้เราดูว่าถ้าเกิดมันเวลสิบอย่างเงี้ย แล้วราคามันไม่เกินหนึ่งล้านอ่ะ ไม่ว่าจะเวลไหนอ่ะ ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ แล้วก็เอามาตุนไว้ แล้วก็ มาวิ่ง วิ่งเวลม้าอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ มันจะได้เงินอีกทางหนึ่งค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่ามันวิ่ง ไม่นานครับ บวกกับการใช้ขวดยา elixir ที่ผมบอกอย่างตอนต้นนะครับ ว่าใช้ elixir ที่ บวกเวลม้า มันจะทำให้ม้าวิ่งเวลได้เร็วมากครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ